ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สงกรานต์ เตชะณรงค์ โพสต์ถึงลูกสาวน้องปีใหม่ หลังเพิ่งผ่านพ้นวิกฤตในชีวิต สงกรานต์ เตชะณรงค์ เคลื่อนไหวถึงลูกสาวน้องปีใหม่ หลังเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดและหายป่วย รู้เลยว่าคิดถึงลูกขนาดไหน จากที่ทราบกันดีว่าทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ ทายาทโบนันซ่า เกิดอุบัติเหตุ รถจักรยานล้ม โดยนอนรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นานถึง เจ็ด วัน เนื่องจากกระดูกซี่โครงหักทิ่มทะลุปอด แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว โดยมีทางด้านแฟนสาวแมทภีรนีย์ ดูแลสงกรานต์ เตชะณรงค์อย่างใกล้ชิด ซึ่งปัจจุบันทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ อาการดีขึ้นแล้ว และได้กลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่เขาใหญ่ โดยตามร่างกายยังคงมีบาดแผลอยู่ แต่ดูจากสีหน้าแล้ว ต้องบอกเลยว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ล่าสุดทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ โพสต์รูปของลูกสาวน้องปีใหม่ หลังจากที่อาการป่วยของเจ้าตัวเริ่มดีขึ้น และเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดของตัวเองมาไม่นาน พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า สมัยพี่ปี ไว้พุงเบบี ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ